สวัสดีค่ะพี่ปลาจะมารีวิวอัปเดตแหวนเนาะ อันนี้เป็นแหวนอำพันแท้นะคะ อันนี้แหวนอำพันแท้เป็นอำพันพม่านะน้ำสวยนะลูกค้าไม่ค่อยมีตำหนิ อันนี้อยู่ที่ 450 นะมี ตรงนี้จะมีขนหางช้างนะลูกค้าปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ไซส์ อันนี้อำพันแท้นะไซส์58นะคะ58ราคาจะอยู่ที่450 บาทเนาะ450อันนี้อำพันแท้นะ พี่ปาอัปเดตงาน แล้วก็จะมีงาน moonstone เนาะ moonstone นะคะ moonstone เน้นด้านเมตตานะคะมีขนหางช้างตรงนี้ด้วยนะคะอันนี้ก็450นะคะ ไซส์56นะคะ56 56 moonstone นะคะ56แล้วก็ มีหยกพม่าอยู่วงหนึ่งนะคะอันนี้หยกพม่านะคะ หยกพม่าอันนี้ ไซส์60นะลูกค้าไซส์60อันนี้ถ้าชุบทองสวยมากเลยไซส์60นี่ ไซส์60แล้วก็มีโป่งคามวงหนึ่งนะคะอันนี้แก้ว นี่ มันจะมีแก้วปวกนะคะ แก้วปวกปวกเขียวฟูฟูออกมาปวกเงินแล้วก็ปวกนาคอยู่ในเม็ดเดียวกันนะ อันนี้ไซส์58นะคะ450 บาทนะคะ แล้วก็มีทับทิมอยู่วงหนึ่งอันนี้งานเงินแท้นะ อันนี้ทับทิมประมาณ20กะรัตนะคะลูกค้าจะมีธาตุของเขานะก็จะเป็นธาตุขาวๆนะนิดหนึ่งนะคะ เป็นทับทิม นะคะอันนี้จะอยู่ที่450นะคะใครอยากใส่ทับทิมแบบราคา450เม็ดประมาณ20กะรัตนะอันนี้อยู่ที่450 บาทนะคะ อัปเดตงาน รุ่นนี้ทับทิมแท้นะคะเป็นกิมหมอเซี่ยงมีสตาร์นะคะอันนี้350นะคะลูกค้างานเงินแท้ ไซส์60นะคะ60นะคะ แล้วก็จะมีรุ่นนี้สวยนะลูกค้างานเงินแท้ค่าเรือนก็400แล้วลูกค้าอันนี้เป็นงานทับทิมแท้เงินแท้นะคะ แล้วใส่แล้วสวยมากลูกค้า ไม่ลูก